ผมจะต้องเอารถไถไปสูบน้ำคลองสูบบ่อออกเพื่อเราที่เราจะไปขุด น้ำในบ่อนะครับคุณผู้ชมครับ มันต้องไปขุดบ่อออกก่อนนะครับมันถึงจะ ขุดสระเอ้ยมันต้องไปสูบน้ำออกก่อนมันถึงจะขุดบ่อได้ดิปะโถเอ้ยนี่พูดอะไรกันครับเนี่ยให้ตายดิลูกพี่เอ้ย จะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนครับไป นะครับผม พูดอะไรก็ไม่รู้ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผมใจไปอยู่ไหน โอเคอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดนะครับผมเครื่องบดขนาดเล็กนะครับผมก็สามารถไปบดได้เลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดทำงานนะครับผมนะว่ากันไปนะคุณผู้ชมครับโอเค ชุดกันฟงกันไฟแล้วก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ซื้อสูบซิ่งนะครับแล้วก็ซื้อรถขุดเอ้ยรถไถ เรามีอยู่นี่หว่าใช่ไหม ไม่ใช่คันนี้น่าจะเป็นคันนี้ เดี๋ยว เอานี้ไป เอางี้ เอารถไถคันนี้ขึ้นเลยเดี๋ยวผมจะใช้ ผมว่าจะใช้นิวฮอลแลนด์กับตู้แอร์มันไม่ใช่คันนี้นี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่คันนี้นี่หว่าตู้แอร์เรามีปะไหนดูดิ ตู้แอร์เรามีปะตู้แอร์ไม่มีหรอไม่มีก็ขายไม่มีก็ซื้อใหม่ดิ ก็ผมจะใช้เทรลเลอร์ทั้งหมด2คันในการขึ้นรถไถเลยแล้วกันนะครับผมจะใช้รถไถขึ้นเทรลเลอร์แล้วกันนะครับ โอ้โห ผมจะย้ายรถไถขึ้นเทรลเลอร์แล้วกันนะครับผม ปืดไปครับไปเลย จัดไปครับจัดไป มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ผมไม่มี mod ที่ไว้สำหรับวิ่งตามหลังกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกอย่างเราต้องขับเองกันเลยนะครับผม ขับเองไปเลยขับเองไปเลย ผมอยากใช้นิวฮอลแลนด์แล้วก็ตู้แอร์นะครับคุณผู้ชม นิวฮอลแลนด์แล้วก็คูโบต้าตู้แอร์ โอเค วันนี้ซื้อค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับหลายอย่างเหมือนกันเอ๊ะเราขายพ่วงนี้ได้ปะ เดี๋ยวมันขายผิดอีกละอ๋ออันไหนก็ไม่รู้นะ379 375นั่นเป็น379ใช่ เดี๋ยวเราจะทำการอันดับแรกเราซื้อรถไถก่อนเลยเนาะ รถไถนิวฮอลแลนด์ตู้แอร์แล้วกันนะครับนิวฮอลแลนด์ไม่ใช่ตู้แอร์ดิ นิวฮอลแลนด์คันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นคูโบต้าแต้อูนะครับ ตู้แอร์ดิปะโถเอ้ย เปลี่ยนล้อสักหน่อยนะเปลี่ยนยางสักหน่อยไป มันต้องพูดคนดี ขอท่อนลั่นๆเลยนะขอแบบบุ้มบัมตัมเบ้อะเวลาดูดน้ำอะไรเงี้ย เวลาดูดน้ำขอแบบลั่นๆอะไรเงี้ยขอแบบลั่นๆอะ ลั่นๆลั่นๆนะผม เอาละแล้วก็ซื้อสูบมานะครับสูบก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็สูบตัวนี้นะครับผมเราก็ซื้อมา2อันเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องก็ได้หรอกซื้อมา2อันนั่นแหละนะครับผม และนี่ก็คือรถ อ้าวแล้วสูบผมไปไหนอะ เอ้าสูบไปอยู่ข้างนอกเฉยเลย โอ้อะไรวะสภาพ โอ้สภาพนะครับผม <laughs> ยกเอาก็ได้เพื่อเป็นการประหยัดนาฬิกานะครับผม เอาละ จัดไปครับสัตว์ไป นี่ ต่อเลยครับต่อเลยนี่เลยครับ จัดไปครับจัดไป บนมันสนุกดีนะคุณผู้ชมทำแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ไม่มีใครเขาเอามาสูบน้ำเหมือนผมหรอก นี่ไม่มีใครเขาทำกันอยู่แล้ว ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยมาเลยมาเลยมาเลย สองเที่ยวไหมสองเที่ยวดีกว่าเนาะสองเที่ยวดีกว่าว่ะ สองเที่ยวหรือเอาเที่ยวเดียว เอาเที่ยวเดียวนี่แหละไป เที่ยวเดียวแต่ไปสองรอบไม่ต้องวิ่งไปวิ่งกลับไงเนาะ เดี๋ยวผมซื้อเทรลเลอร์อีกสักคันก่อนแล้วกันนะผม เทรลเลอร์คันนี้มันจะอยู่ไกลๆอ่ะ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่วะ ไอ้มันอยู่ไหนเนี่ย คันนี้เนาะ มา ซื้อมาเลยลูกเพ่ ดับเครื่องไปเลย ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยครับ มาต้องมาดูคนนี้เลยครับ มาเลยครับมาเลย ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปต่อเอาเครื่องดูก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เอาสามเอ้ยวันนี้เอาสองคันนะครับผมเคยทำด้วยนะผมเคยทำคลิปนะสามคันนะดูดน้ำสามคันนะผมไม่รู้จะเป็นยังไงอะดูดไปก่อนอะ <laughs> ดูดได้ไม่ได้ก็เอาไปก่อนอะ ไม่รู้จะเป็นยังไงอะ สูบน้ำนะวันนี้เราจะพาไปสูบน้ำนะผม ทดสอบเครื่องดูดก่อนทดสอบเครื่องสูบก่อน เด้หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเด้เป็นไงควันดำปีเป็นไงนี่ควันดำปีอ่ะ ดูโอ้นี่มันหมุนเร็วมากนะเพียงแค่ว่ากล้องมันมองไม่ทันเท่านั้นเองนะผม <laughs> กล้องมองไม่ทัน เด้เด้ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนของทีมันมีแค่ครั้งเดียว เอาขางขึ้นดูดิ ชนปะเนี่ยไม่ชนใช่ไหมไม่ชนนะ โอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่มันอ๋อเอ้ยหนีบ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  ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะเอานี้ลงไง ประมาณนี้ประมาณนี้ มันจะสูงไปมันจะไปชนท้ายเขา มันจะไปชน เดี๋ยวมันจะไปชนหัวเขานะครับผม ถ้ามันสูงไปอ่ะตามจริงเราต้องมีธงด้วยนะธงที่มันแบบว่าปิวปิวไหวปิวไหวอ่ะ ไปครับผมเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับเดินทางกันเลยเดินทางกันเลยนะครับนี่เอาคันนี้ผมซูมแล้วนี่หว่า ซูมยังเนี่ยยังนี่หว่า นะผม เอาซูมแล้วนี่หว่า เดินทางกันเลยครับผมเดี๋ยวรอพี่รอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาเอา อ้าว เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะผมใช้รถไถกันเลยนะมาลงทุน ผมอยากได้สูบไปด้วยล่ะ เขาเรียกว่าสูบพญานาคอ่ะ สูบซิ่งอ่ะสูบพญานาคเลยนะผม โอ้แบบ อารมณ์เหมือน รถขึ้นเนินอ่ะรถขึ้นเนินตลอดเวลานะผม รถขึ้นเนินตลอดเวลา นะครับ ไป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  ผมจำทางได้แล้วนะครับไม่ต้องห่วง โอ้โหอันตรายชิบหายเลยวะ จำทางได้แล้วจำทางได้แล้วไม่ต้องห่วง ไปชิวๆเลยชิวๆเลย ระวังท้ายด้วยนะครับระวังท้ายด้วยนะครับ ระวังท้ายด้วยนะครับไม่น่าโดนนะครับผมไม่น่าโดนไม่น่าโดนหรอกครับผม ไปเลยครับไปเลย นู้นเราต้องไปเข้าฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะสูบน้ำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน สูบน้ำสูบน้ำเอ้ยเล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 ยโอ้ยตายแล้วเพลินจัดลืมดูทางเลยเว้ย โอ้ถอยก่อนขออนุญาตถอยก่อนแล้วกันนะครับ ไปเลยละกัน ลุยเลยละกันลุยเลยละกัน ชนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เหลือวะ เดี๋ยวผมว่าจะเอารถขุดมาถางออกอยู่นะ ตรงเนี้ย นะครับ อยากทำคลิปรถขุดถางป่าอยู่ไม่ได้ทำสักที โอเคโอเคนี่เราจะสูบลงตรงนี้นะครับผมให้มันลงคลองนะครับให้มันไหลลงคลองตรงนี้ สูบน้ำไหลลงคลองนะครับ ไม่รู้มันจะลงหรือเปล่านะพี่ไปดิพี่โอ้อะไรวะเนี่ยพี่เอ้ย ไปดิ ไปดิ หนักปะเนี่ยพี่เป็นหนักปะเนี่ย โอ้โหมึงมาตรงนี้ยังมาชนอีกเนาะ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะสูบหนองนี้ให้ออกให้หมดเลยนะครับผมคุณผู้ชม ก็ใช้เวลาหลายวันแน่นอนครับผม นะหลายวันสุดยอดอยู่แล้ว ปึ๊บมาเลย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  อ๋อ เอาพัวไอ้ อะไรวะเนี่ย มา สูบน้ำเลยครับสูบน้ำเลยเดี๋ยวเราจะมาวิ่งดินกันตรงนี้นะครับมาอีกสักนิดนึง เดี๋ยวขอสูบน้ำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาวิ่งดินตรงนี้เลยนะครับผม ทำไมหินมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ โอ้หินอย่างเยอะเลยโอ้คุณผู้ชม นี่มันหินจริงๆนี่หว่า นึกว่าหินปลอม เดี๋ยวจะสูบตรงนี้แล้วก็ให้มันไหลลงไปฝั่งนู้นเลยนะครับ สูบมันบนรถได้เลยปะ เดี๋ยวไปเอามาอีกคันนึงก่อนนะครับผม สูบบนรถได้เลยได้ปะ ไปเวลาน่าจะพออยู่นะผม ไปแล้วครับไปเลยไปเลย สบายใจเฉิมครับสบายใจเฉิมอุ้ยใจเฉิมใจเฉิม นะครับผมมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย ไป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  ดี โอ้ตัวนี้จะเป็นจุดส่งสินค้าใส่รถไฟนะครับตรงบริเวณนี้นะครับผม เบรกครับเบรก ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราอ้อมไปเข้าฝั่งอีกฝั่งนึงก็ได้เนาะคุณผู้ชม ผมจำทางได้แล้วอ่ะมันชิวชิวไปหมดเลยอ่ะคือจำทางได้ทุกอย่างมันจะชิวไปหมดเลยไง นะครับทุกอย่างโคตรชิวอ่ะคุณผู้ชมเจ๊จัดเลย นะครับชิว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  ชิวชิวกันเลยทำอะไรครับเนี่ยอ๋อดำดินเหรอครับพี่โอเคครับพี่จัดไปเลยพี่ ดำไปเลยครับพี่ดำไปเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ ตกใจหมดเลย ปะโถเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกผู้ชายพันดีอาฮีลงฮีโหลเฮ้ยเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เลยอะซอยนี้นะ ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ ซอยนั้นซอยนั้นไปไหนอะ ซอยนั้นไปไหนไม่รู้นะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลี้ยวนี่เลยเลี้ยวนี่เลย เฟ้ย ต้นไม้ชนได้ปะเนี่ยไม่ได้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้คือหินจริงๆนะคุณผู้ชมดูดิมันดึงดังดึงดังจริงๆเลยเนี่ยเอาติดจริงๆเลยเนี่ย หินจริงๆนะครับ โอ้ยกระตุกชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับหอม ลงกันเลยครับลงกันเลยเดี๋ยวพัดสูบน้ำเดี๋ยวพัดสูบน้ำ สูบน้ำสูบน้ำสูบน้ำ มา ปึ๊บยกยกยกเด้ บุญบังไฟ <laughs> ฮ่า เอ้ จับปลาได้นะครับเตรียมมาจับปลาได้นะครับผม นู่นสานี่อยู่นู่นตามจริงต้องเอาสานี่มาด้วยนะ ทะลุปะเนี่ย ทะลุไอ้เสาแต่เป็นทะลุต้นไม้ มันต้องทำท่านี้ก่อนหรือเปล่า ต้องทำท่าจอดก่อนหรือเปล่าลูกพี่ใส่เลยเหรอ พี่ใส่อย่างนี้เลยเหรอ พี่ใส่อย่างนี้เลยเหรอ ได้หมดเลยพี่เอ้ย ผมแล้วแต่พี่เลยพี่ อ๋อจบอะไรพี่จบอะไร โอ้ดูดิท่ายังลึกเลยดูท่อดิคุณผู้ชม มามา มา มาเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้วมา เตรียมพร้อมแล้วมา จอดอยู่ตรงนี้เลยมาเตรียมพร้อมเลยมาเพราะหนุ่มคนนี้มาเลย ไม่รู้จะกี่วันนะคุณผู้ชม ไม่รู้จะกี่วันกี่เดือนละกว่าจะเต็มอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กว่าจะเต็มกว่าจะหมดอ่ะ มาคู่กันเลยมาจอดคู่กันเลยมา จอดคู่กันเลย ต้องไปเอาซาดี้มาด้วยไหมเนี่ย นู่นน่ะซาดี้อยู่นู่นน่ะ มา น้ำจะสูบถูกสูบขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะต่อไปยังไงว่าสายยางเนี่ย <laughs> มาดิ ปึ๊บมาดิ เอาสูงๆหน่อยมาคนมองไม่เห็น คนมองไม่เห็นสูบมา เด้แล้วก็คือสูบน้ำฮ่าฮ่าไปเริ่มเลยพี่เริ่มเลยนะผมเริ่มเลยนะเอาเลย จุดพลุตุ่ม ดูดกันเลย ดูดกันแล้วครับดูดแล้วครับหอมอันนี้ก็เอาลงอันนี้เอาลง ดูดเลยดูดเลย เด้อดูดเลยครับดูดเลย โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ ดูดน้ำเลยครับดูดน้ำเลย เฮ้ยชึบนี่กระโดด เฮ้ยชึบนี่เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบนี่กระโดด กระโดดเอากระโดดกระโดดถ่ายภาพนะครับโอ้สูบเลยครับพี่สูบเลย สูบเลยครับเตรียมจับปลาเลยครับเตรียมจับปลาเลยเตรียมจับปลาเลย เตรียมจับปลาเลยครับพี่เตรียมจับปลาเลยครับผมโอ้สูบไปเลยครับสูบไปเลย สูบไปเลยลูกพี่สูบไปเลยสูบไปเลย เตรียมจับปลาแล้วครับเตรียมจับปลาแล้วโอ้โหแหมาเอาแหมาเอาแหมาเอาแหมา แหมา ชุบตูม เป็นไงอ่ะ <laughs> ไม่เหงาเล่นไม่ได้นะแบบเนี้ย <laughs> สูบเลยพี่สูบเลยสูบน้ำเลยสูบน้ำเลยครับผมสูบน้ำเลยโอ้โหท่ออย่างลั่นเลยว่ะ แหมระหว่างรอสูบแล้วก็นั่งเล่นชิวๆเนาะ ปึ๊บ นั่งชิวๆเลยพี่ โอ้ใช้เครื่องมหาศาลเลยนะ โอ้ดูดิ โอ้สูบไปเลยพี่โอ้ฟังเสียงกันนี่ โอ้ไปน้ำขึ้นมาแล้วครับน้ำไหลมาตรงนี้ครับไหลตกลงตรงนี้ไหลลงที่เดิม ทำไมมันไม่แห้งสักทีวะเนี่ยเร็วๆๆๆไม่รู้จะกี่วันนะครับคุณผู้ชม โอ้ดูควันเลย โอ้ โอ้ สูบน้ำซิ่งครับสูบบ่อใหญ่เลยครับคุณผู้ชม สูบบ่อใหญ่เลยอ่ะ ใจถึงครับใจถึงพึ่งได้นะครับ ใจถึงพึ่งได้อะเป็นคำสุภาษิตใช่ไหมหรือว่าคำคิดค้นขึ้นเองมาผมไม่รู้เหมือนกัน มันจะมีคำว่าใจถึงพึ่งได้ นะครับผม คนที่ใจถึงอ่ะใจแบบใจกล้าๆจะพึ่งได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราให้เขาสูบไปนะครับเวลาหมดเวลาครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ